ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะ มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มานี่งวดที่ผ่านมารู้สึกว่า จะถูกกันทั้งหมู่บ้านถูกกันทั้งครูทั้งโรงเรียนเลยนะคะ งวดนี้เพิ่นกะ มีมาให้แล้วนะคะ เลขเพิ่นบ่หลายนะคะนนทิยาขอเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ส้มน้ำกันนะคะ เลข มีแค่สามคู่แต่ว่าลักษณะการซื้อนี่คือซื้อไปกลับบนล่างนะคะ เอ่อก่อนจะไปเว้าเรื่องเลขมีที่มานี่นะคะนนทิยาจะขอย้ำตรงนี้นะคะ เลขน้องต้าก็รออีกจักหน่อยนะคะเด้อ โค้งสุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะบ่ทันได้ไปตามนี้ของน้องต้านะคะ แล้วก็เป็นของคุณตายุ่นนะคะ ที่บ่ทันตามโค้งสุดท้ายแล้วก็เซียนปะโคนชัยนะคะ กับแม่สวยนะคะ เหลือสามสี่ท่านนี่นะคะ ที่จะมีโค้งสุดท้ายแล้วก็บ่ทันได้ตามนะคะ พอยงก็รู้สึกว่าจะ สรุปให้แล้วนะคะ ของพอยง แล้วใกล้ๆมือก้อนเลขออกประมาณมือสองมือนะคะนนทิยาก็สิสรุปคลิปให้นะคะ ว่า อาจารย์ใดแน่นะคะ เลขชนกันเลขเลขตรงกันนะคะ เลขตรงกันมีอาจารย์ใดแน่สำนักใดแน่นะคะ จะมาคล้ายๆกันนะคะ ก็ลอกโค้งสุดท้ายเหลือของน้องต้านะคะ ของคุณตายุ่นของเซียนปักโคนชัยเหลือของแม่สวยนะคะ แม่สวยนี่ชอบจะฝันใกล้ๆวันพระวันโกนนะคะน้องต้าก็ใกล้ๆมือหวยออกนะคะ คุณตายุ่นก็คือกันนะคะ เอ่อเซียนปักโคนชัยนี่ก็ ใกล้ๆเลขออกเพิ่นคอยจะมีโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เป็นเลขมีที่มานะคะ เลขกับบ่หลายคู่มีแค่สามคู่เลขแค่สองโตนะคะ เลขสามโตบ่มีนะคะเด้อในคลิปนี้มีแต่เลขสามโต เออมีแต่เลขสองโตนะคะสามโตบ่มีนะคะนะคะบ่จะเป็นโตใดนะนนทิยาจะพาไปชมน้ำกัน ตอนนี้กับเบิ้งบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะคะภาคอีสานจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อพ่อน้องพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยาก เห็นบรรยากาศนะคะ นะคะ ข้างๆบ้านนนทิยากับมีตะเขานะคะ นะคะตรงนี้ท่านก็จะเลี้ยงเลี้ยงวัวนะคะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะคะเด้อ นะคะ เพิ่นจะเลี้ยงวัวกัน นะคะเลขมีที่มางวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะเพิ่นไหมาสองห้าสองหก ห้าเก้านะคะเพิ่นไหไปกลับบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ บอสามารถว่าลูกว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวเขาได้รุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ รู้สึกว่าจะมาสองเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นใหายสองห้าสองหกห้าเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาก็ถือกันทั้งหมู่บ้านทั้งโรงเรียนทั้งครูนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้ตั้งแต่ตัวเลขมาบรรยายเอาเองนะคะนนทิยานั่นก็ เพิ่นบ่ให้เสียงนะคะบ่ให้สัมภาษณ์นะคะให้แต่ตัวเลขมา เอามาแบ่งปันทางช่องเฮานะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ว่าจะมาคือกันบ่คล้ายกันบ่นะคะ แต่ว่านนทิยาว่ามีโตหนึ่งที่คล้ายๆกันอยู่นี่ก็มี หาเก้านะคะ ตรงหลายๆสำนักสองหกก็ตรงนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวเขาได้รุดได้นะคะให้เบิ่งเป็นแนวทางหรือ เบิ่งเป็นสถิติก็ได้นะคะ งวดนี้มาแบบนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ แล้วงวดต่อไปจะมาแบบใดนะคะนะคะ เลข มีที่มานะคะ นะคะ อ่าหลายๆท่านหลายๆคนก็รอน้องต้านะคะน้องต้าโค้งสุดท้าย เอ่อหรือคุณตายุ่นนะคะ หรือแม่สวยนะคะ แม่สวยก็ชอบจะฝันวันพระวันโกนนะคะเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันว่าโค้งสุดท้ายแม่สวยจะ เอ่อ พอนู่ที่ตายไปแล้วนะคะน้องซ้ายพอสวยจะมาบอกเป็นตัวใดเฮาค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็มีตั้งแต่เลข เลขมีที่มานะคะ นะคะ เพิ่นกายนนทิยาเว้าไปให้ ให้ตามมาตรฐานของ YouTube เพิ่นจะให้ได้ถึงสิบนาทีนะคะ แต่ละคลิปนะคะต่ำกว่านั้นเพิ่นก็ บ่ได้มาตรฐานของกฎ YouTube นะคะ นะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขมีที่มานะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเพิ่นให้มาสองห้าสองหกห้าเก้านะคะ นะคะ ตามสายตานนทิยาว่าเลขห้าเก้านี่ดังมากๆนะคะห้าเก้าเก้าห้า สองหกกะหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะ นะคะเฮาก็ค่อยมา ชมน้ำกันนะคะ ว่าวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ เลขในนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากะเป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ เพิ่นให้มากก็เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ก็บ่รู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะเด้อ เพิ่นพากันเลี้ยงงัวนะคะ อันนี้ก็มีควายดำควายดอนนะคะ นะคะในคลิปนี้ก็มีเลขมีที่มานะคะ สองห้าสองหกห้าเก้านะคะ ค่ะนนทิยาไทยเห็นบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะคะ แถวบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้าวานพี่น้องหญ้ากระหลายเด้อเด้อบ่คือหน้าดำนะคะ สมัยนี้บ่ค่อยดำ เพราะว่าการลงทุนสูงนะคะ ก็ใส่ว่านเอา นะคะเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวอยู่นี่นะคะ ตัวน้อยตัวใหญ่ งัวนนทิยาบ่มีดอกค่ะ แพงนะคะตัวหนึ่งก็ ตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นเลยนะคะ ตัวน้อยๆก็ แพงนะคะ นะคะ ก็สรุปคลิปนะคะคลิปนี้ก็เลขมีที่มามีสองห้าสองหกห้าเก้านะคะ ลักษณะการซื้อกับเพิ่นก็ให้ไปกลับบนล่างนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาล่างนะคะ เขาล่างเขาที่ หาสามนะคะ งวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงกับค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ ไปใกล้บ่ได้นะคะงัวเพิ่นค่ะ งัวแม่ลูกอ่อนนะคะ นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขอยุติคลิปเลขมีที่มานะคะสองห้าสองหกห้าเก้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ขอยุติคลิปนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ